สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartechzone ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ระบบป้องกันภัยทางอากาศไปจนถึงขีปนาวุธสุดล้ำระดับโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลกซึ่งสร้างโดยรัสเซียและมีชื่อเสียงในฐานะระบบที่แม้แต่เครื่องบินล่องหนยังต้องเกรงใจ นั่นก็คือ S-400 Triumf F หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ SA-21 Growler S-400 Triumf F เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทอัลมาสอันตี้ของรัสเซียโดยเริ่มเข้าสู่ประจำการในปี 2007 มีหน้าที่หลักในการตรวจจับติดตามและสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ขีปนาวุธร่อนขีปนาวุธทิ้งตัวหรือแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง สิ่งที่ทำให้ S-400 โดดเด่นก็คือความสามารถในการตรวจจับและยิงเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในระยะทางไกลมาก โดยสามารถตรวจจับเป้าหมายในรัศมีไกลถึง 600 กิโลเมตร และสามารถยิงสกัดได้ในระยะไกลถึง 400 กิโลเมตร ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของขีปนาวุธที่ใช้ในการยิง S-400 ใช้ระบบเรดาร์หลายชนิดในการทำงานร่วมกัน หนึ่งในนั้นคือเรดาร์ 91N6E Big Bird ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน และยังสามารถแยกแยะเป้าหมายปลอม หรือสิ่งกีดขวางอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วย ระบบนี้สามารถใช้ขีปนาวุธได้ถึง 4 แบบได้แก่ 40N6 48N6 9M96E2 และ 9M96E ซึ่งแต่ละแบบมีระยะยิงและความเร็วต่างกัน โดยเฉพาะขีปนาวุธ 40N6 ที่มีระยะยิงไกลที่สุดถึง 400 กิโลเมตร และสามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่ความสูงถึง 185 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระดับความสูงของขีปนาวุธทิ้งตัวเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดเด่นของ S-400 ก็คือระบบเคลื่อนที่ของมันโดยทั้งเรดาร์และแท่นยิงสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการตั้งระบบพร้อมยิง และสามารถเคลื่อนย้ายไปยังจุดอื่นได้ทันทีหลังยิงเสร็จ ทำให้ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงและยากต่อการถูกโจมตีตอบโต้ ในแง่ขององค์การใช้งาน S-400 ได้รับความนิยมจากหลายประเทศทั่วโลก เช่นจีน อินเดีย ตุรกี และซาอุดีอาระเบีย โดยเฉพาะการจัดซื้อของอินเดียที่มีมูลค่ามหาศาลถึง 5,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 200,000 ล้านบาทไทย ซึ่งเป็นข้อตกลงการซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดระหว่างรัสเซียกับอินเดียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ราคาของระบบ S-400 ชุดนั้นอยู่ที่ประมาณ 500 ล้านถึง 700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 18,000 ถึง 25,000 ล้านบาทขึ้นอยู่กับจำนวนแท่นยิงขีปนาวุธและระบบสนับสนุนอื่นๆที่รวมอยู่ด้วยโดยระบบ 1 ชุดนั้นประกอบด้วยเรดาร์หลักแท่นยิง 8 คันรถบรรทุกขีปนาวุธและระบบควบคุมการยิง หลายฝ่ายมองว่า S-400 เป็นระบบที่สามารถเปลี่ยนดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคได้ทันทีที่ถูกติดตั้ง เพราะสามารถควบคุมห้วงอากาศในรัศมีกว้างมาก และยังมีอัตราความแม่นยำสูงในการสกัดเป้าหมาย แม้จะเป็นเครื่องบินล่องหนอย่าง F-22 หรือ F-35 ก็ยังไม่รอดพ้นเรดาร์ของ S-400 อย่างไรก็ตามการจัดซื้อ S-400 ก็มีผลทางการเมืองไม่น้อยเพราะสหรัฐอเมริกาออกมาคัดค้านประเทศพันธมิตรไม่ให้ซื้อระบบนี้จากรัสเซีย โดยให้เหตุผลว่าอาจเป็นภัยต่อระบบ NATO และเทคโนโลยีของสหรัฐแต่ประเทศอย่างตุรกีก็ยังตัดสินใจซื้อและติดตั้งระบบ S-400 แม้จะต้องเผชิญกับการคว่ำบาตรจากวอชิงตัน ถ้ามองในภาพรวมแล้ว S-400 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ครบวงจร ครอบคลุมทั้งการตรวจจับการติดตามและการสกัดกั้นเป้าหมายได้ในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับต่ำใกล้พื้นดินไปจนถึงระดับสูงสุดในชั้นบรรยากาศ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ S-400 Triumf กลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดในโลกยุคปัจจุบันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อคลิปคำอธิบายแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดในภาษาไทยสำหรับโพสต์ YouTube ด้วยบอกผมได้เลยครับ